สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่บีก็มาเจอคุณเอกพงษ์ครั้งแรกนะคะ เป็นลูกค้าทานอูมิของบีมา4 ปีแล้วนะ
ใช่ครับตั้งแต่ปี หกน่าจะช่วงโควิดแหละประมาณ6ปี63ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เรามาเจอกันเพราะว่าจะมาตรวจสุขภาพเนาะก็อยากขอคุณเอกพงษ์แนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นใครยังไงนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำไมถึงมาสนใจเรื่องดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะ
ผมว่า จริงๆไม่ว่าใครจะดูแลเรามากแค่ไหนแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมก็เลย เจอคลิปของพี่บี ใน YouTube ช่องโปรบีครับก็เลยติดตามก็ไปเจอตัวอูมินี่แหละครับ ผมเอกพงษ์นพสกุลนะครับปัจจุบันก็เป็นนักสื่อสารมวลชนของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ในทางงานจิตอาสาทำกิจกรรมต่างๆพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
พอดู YouTube แล้วก็เลยอยากคือสนใจอยากจะดูแลตัวเองนี้พอดี
คือผมเป็นคนที่งานสื่อมันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองมาก
อืม
เราจัดรายการเมื่อก่อนจัดรายการเยอะกว่านี้แต่ว่าพอ
อืม
อยู่นานๆไปน้องๆก็ เข้ามาเยอะขึ้นก็ช่วยสอนช่วยอะไร
อืม
เราก็ ทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยมันก็รวมกัน2อย่างไปเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
อืม
รู้สึกพักผ่อนน้อยแล้วสุขภาพก็จะอ่อนแอค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเป็นหวัดบ่อยบ้างล่ะ
อืม
หรือบางทีเราก็อาจจะละเลยไม่ค่อยไปตรวจสุขภาพแล้วได้ยินสรรพคุณของอูมิเนี่ยครับว่าคือต่อให้อูมิมันดีแค่ไหนถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันก็ พอๆกันเพราะฉะนั้นถึงแม้จะทานอูมิปุ๊บเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองด้วย
อืม อืม
ก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พอมันมีสิ่งเนี้ยทานคู่กันไปด้วยเนี่ยมันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
กลับข้างหน่อยจะได้เห็นโอเคแล้วพอทานไปมันรู้สึกเลยหรือมันสักพักหนึ่งถึงจะรู้สึกหรือว่ามันดียังไงอะไรบ้างคะ
สักพักครับระหว่างทานผมก็จะตามดูคลิปอื่นๆไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ที่มีตัดคลิปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้แล้วก็เอาแต่ละคนที่เคยทานมาเนี่ย
อ่า อ่า
มาพูดถึงสรรพคุณหรือว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับ แล้วในขณะที่ผมทานเนี่ยผมก็ทานบ้างตอนนั้นแล้วผมมีเป็นญาติห่างๆที่เขาป่วยอยู่ด้วย
อ่า ค่ะ
ก็เลย แนะนำให้เขาทานผมก็สั่งให้ปรากฏว่าดีขึ้นแต่พอทานอูมิเสร็จปุ๊บเขาก็ไป
อ่า ค่ะ
รับยารับอะไรด้วยมันก็
อ๋ออันนั้นเคส HIV ค่ะ
ใช่ มันก็เลยทำให้เขามีCD4
อืม
เนี่ยสูงขึ้น แล้วทุกวันนี้เขาก็น่าจะใช้ชีวิตได้ปกติ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอผมย้ายกลับมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผมก็ ทานเองตลอดเลย
อืม
มาจนถึงตอนนี้ครับ
ค่ะแล้วรู้สึกประทับใจอูมิยังไงบ้างคะ
รสชาติมันทานทำให้เราได้ทานแล้วสดชื่น คือตอนแรกผมก็ยังเคยถามพี่บีว่าเอ๊ะเราทานตอนไหนดีจำได้ว่าเคยไลน์มาคุย
ทานตอนไหนดีนะอืมอืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็พี่บีก็ยังบอกว่าหลายหลายคนแนะนำให้ค่อนข้างต่างกัน แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา
ใช่
ว่าตอนไหนที่เราทานแล้วเราดี
ค่ะ
เพราะว่ามันจะย่อยสลายหรือว่ามัน
ค่ะ
จะ ดูดซึมเข้าร่างกายเรา15นาทีเท่านั้นเองอันเนี้ยประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ดูดซึมเร็วก็เห็นบอกว่านอนหลับสบายดีเหรอคะ
ครับ จากการที่หลับนานๆนานมากกว่าจะหลับกลิ้งไปกลิ้งมาคิดอะไรเพลินๆแต่พอทานอันเนี้ย มันจะรู้สึกว่าหลับเร็วขึ้น
อ๋อ
แล้วก็พอตื่นเช้ามาเมื่อก่อนที่ผมก่อนที่จะทานเนี่ยผมจะรู้สึกว่าไม่อยากลุกจากที่นอนเลยก็จะนานแต่ว่าพอมีตัวเนี้ยเข้ามา
อืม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 อ๋อ
รู้สึกว่ามันก็จะอยู่ตัวเร็วอะครับตื่นมาปุ๊บเราก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำอะไรต่อได้เลย
อ๋อสดชื่น อ๋อค่ะเห็นบอกว่าไม่เป็นหวัดมานานแล้ว
ครับ เมื่อก่อนเนี่ย หวัดผมเป็นทุกปี
อ๋อ
แล้วปีละหลายครั้งเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยครับคล้ายๆแพ้อากาศแต่พอเจอตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ อ่า
เหมือนนับครั้งได้อะปีละครั้งสองครั้งพอเป็นแล้วมันก็จะหายค่อนข้างเร็ว
อ๋อค่ะโอเคคุณเอกพงศ์มีอะไรฝากแนะนำใครฝากฝังว่ายังไงดีบ้างคะ
ผมพูดตอนแรกเลยเพราะกลัวลืมที่ผมบอกว่าจริงๆมันไม่มีใคร
อ่า ต้องดูแลตัวเองนะอืม
ดูแลตัวเราได้ดีเท่าตัวเราเองแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าสุขภาพเราเป็นยังไงเท่าตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถึงแม้เราจะไม่รู้ทั้งหมดว่าร่างกายเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องไปพึ่งหมอไปตรวจสุขภาพอย่างที่ผมมาตรวจวันนี้นะครับ
อ่า
ก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ตรวจเช็คอยู่เสมอ
อ่า
อะไรที่มีคนแนะนำว่าดีก็ อย่าพยายามปฏิเสธ ก็ต้องลองก่อนนะครับแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทานแล้วเราดีเราก็ทานต่อไปแล้วพอทานแล้วก็ต้องบอกต่อไป
อืม
อย่างตัวนี้ที่ผมทานเนี่ยผมก็บอกต่อใครอีกหลายคนเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เคยถึงขนาดว่าเฮ้ยลองทานของเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบ่งของเราให้ด้วยนะ
พอทาน <laughs> เขาติดใจอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วผมก็เคยสั่งมาทีละ 2-3 กล่องแล้วก็เอาไปแบ่งกันอะไรเงี้ยครับก็มีเหมือนกัน
เออใช่ใช่เออเบียร์จำได้ อ่าฮะโอเคขอบคุณ
เพราะฉะนั้นต้องฝากเลยนะครับเรื่องสุขภาพสำคัญยิ่งผมเนี่ยต้องใช้เสียงทุกวันนะครับแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะเอามานำเสนอเรื่องราวต่อคนอื่นเนี่ย
อ๋อ อืม
ต้องดูแลร่างกายเป็นอย่างมากเลยครับ
อ่าฮะ โอเคค่ะขอบคุณคุณเอกพงษ์มากนะคะให้สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ